สวัสดีครับพบกับผมโอ้โห เอ็มออแกนิกช่วงนี้แล้วก็เราอยู่ที่หลังสวนของเรา พอดีก็มันลื่นฝนตกก็มาดูหลังจากที่ยอดฟักทอง เราคั่วยอดไปเดี๋ยวเรามาดู ผลของมันตอนนี้เริ่มออกแล้วไปดูว่ามันจะใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนโอเคไปกันเลย let's go เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลง อ้าว เราก็มาดูฟักทองกันเลยครับ ลูกมันเบลเฮอร์บลเฮบลฮ่าโอ้โหดูครับ ลูกนี้อย่างไม่มีก็ประมาณห้ากิโลหกกิโลครับ ใหญ่มากๆเขาบอกว่ามันสุดยอดจริงๆครับโอ้โหฟักทองของเรามีสามลูกไปดูลูกนี้ นี่ก็ใหญ่โตครับโอ้โห เริ่มแก่แล้วครับตอนนี้ แก่แล้ว ใหญ่จริงๆสุดยอด โอเค หยุด ใหญ่จริง ก็เป็นไงดูสวนไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้อย่าลืมกดติดตาม
กด
กด subscribe
กดไลค์ กดแชร์
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนกับผม เอ็ม ออแกนิก แล้วก็
ถ้าชอบคลิปนี้
ไอ
ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่านั่นแหละเยี่ยม โอเคลาไปก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปเที่ยวที่ไหนกันนั้นเดี๋ยวติดตาม โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้